ในมุนพูดไปเรื่อยอะดิพี่อะ
สตี สตีฟอะมวนแน่น
พี่ตีมันชอบปั่นไปเรื่อย
ปั่นก็ปั่นปั่นก็ปั่น เนอะ
อืมปั่นแหละไม่มีอะไรเป็นจริงทั้งนั้นปั่น
วันนั้นน่ะหนูเห็นในทวิตอ่ะเขาใช้ชื่อหนูว่าโคตรมั่วเลย
ใช่หรอใครกล้าใช้อีซันเดอร์อะ
ใครใช้
อะไร อาคุณเดอร์ถึงมาช้าแต่รักทันเดอร์บินเดอร์ถึงมาช้าแต่รักทันเดอร์อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
เอ้าก็เคยมีชื่อทวีปนี้ไม่ใช่หรอ
มั่ว ไม่มีครับไม่มีนะพี่ love หนูอะดีคนนั้นอ่ะ
อ๋อ
พี่ love เลย
ไอพอเดอร์เหรอ
พี่ love พี่ love
พอนเดอร์พอนเดอร์
เขาเป็นพี่ love หนู
เขาไม่อยู่กับหลาดเขียวแล้วดิ
ไอพอไปทำอะไรทันเดอร์อะ
ทำอะไรอ่ะ
เลิกกันทำไมอะ
อ๋อเลิกกันด้วยดีครับเป็นพี่ love น้อง love
พี่เริ่มน้องเลิฟที่มีคุยกันนะก็เห็นปะ
เขาไม่คุยมากเลยสวัสดีครับพี่เรือง
อืม อ๋อที่ไม่คุยกันเลยเหรอ
มากอดหนูทำไมเนี่ย
โอ้โห
อย่าทำตัวอย่างนี้นะพี่เรือง
เออพี่ อะไรอะไรครับเนี่ย
เอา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 
โอ้เหลือเชื่อเลย
มึงทำเหี้ยอะไรกูไอ้ติ๊บมึงเย็ดกูทำไมอ่ะ
เอากันเองซะแล้วโอ้โห
พี่เรืองก็เกินไปนะ
อย่ามาสะพายกระเป๋าตามผมนะ
เกินไปเปล่า
ได้ข่าวถึงห้องเลยเหรอ ฮะได้ข่าวถึงห้องเลยเหรอ
อุ้ย หนูก็ได้ข่าวนี้มาเหมือนกันนะดิ
เงียบเลยนะพอถาม
กอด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 
ดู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 
อ่า
เออเฮีย
หนูขา
เงียบเลยนะพอถาม
กอดกอด
เรื่องเสียงเปลี่ยนไปเจ็บคออีกแล้ว
เออเสียงเปลี่ยนเฉยเลย แต่พี่เรืองมันเป็นคนดี
ตก
ดี
พูดไป
เอ้ย
ดีทุกอย่าง
คนคนหนึ่งจะมีสองเสียงเลยเหรอ
แต่มีข้อเสียอย่างเดียว
คือ
อะไรเหรอ
สกปรก
เอออันนี้เรื่องจริง
รับได้ก็จบ
น้ำไม่อาบตั้งวันเกือบ2 วันน่ะ
โห
เขาไม่ได้เรียก
อยู่ได้ไงก็ไม่รู้
มีพวกแล้วเว้ยกู
สกปรกธรรมดานะครับ
พี่เรืองมึงพวกกู
ก็มันไม่ได้ไปไหนอะอยู่แต่บ้านนะเนาะ
ถูก
พี่ไม่อาบมา3 เดือนแล้วน้ำ
นี่ก็เกินไป
โอ้โห
ผมอาบเฉพาะตอนฝนตกอ่ะ
โควิดไงไม่ออกจากบ้านไงน้ำไม่อาบ
ผมมีเรื่องรูปพี่เรืองอยู่กับหญิงด้วยอ่ะ
ใช่เหรอขอดูได้ปะ
เอาพี่เรืองอยากดูเหรอพี่เรืองอยากดูเหรอ
เอารูปตัวเองแท้
ก็พี่อยากดูรูปตัวเองไงขอดูได้ปะ
รูปตัวเอง
ๆอ๋อ
อ๋อได้อยู่แล้วแป๊บนึงหาก่อน
หนูไม่เจอพี่เรืองนานเสียงหวานขึ้นนะครับเนี่ย
โอ้โหหมอ
คนรูปเยอะแบบกูหาก่อน บุรีทุกอย่างติดอย่างเดียวเฮียคนดูพูดปากดีจังวะ
อะไรวะเพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้ข้าวรสเร็วจังเลย เกินไปเปล่า
ไม่ไรกินถ้าหมดก็ให้ทันเดอร์เลี้ยงเลย
ตลกตลกเกือบ5,000หนูที่หนูไปตกปลามาไม่มีความหมายแล้วมั้ง
อ๋อ ตกปลากับใครอ่ะ
ฮะ
เออแต่ว่าใครอ่ะ
ตกปลากับใครอ่ะ
หนูไปตกปลาบนภูเขา
อันนี้
น
ตกกับพี่หมี
ี่ คุณภูเขา
พาภูเขาไปทะเล
ตลกตลก
อีพี่หมีด้วยเหรอเดี๋ยวต้องหา
หาพวกที่หนีไอแดงไง
ต้องพาไปหาพาหาให้พี่หมีสักคน พี่หมีจะได้ไม่เหงา
จริงจริงพาไปหน่อย
ไหนอ่ะเราดูอยู่
แป๊บนึงรูปเยอะ
ไอ้นี่ตัวเก็บข้อมูลนี่หว่าแฟลชได้เคลื่อนที่ป่ะเนี่ย
5,000 5,000ก่อน5,000 5,000ก่อนเดี๋ยวให้ดู
แพงไปเปล่ารูปแบบ
รูปมัน
ไม่
เนี้ย
ไม่รูปฟรี
ก็เราเอามาให้ดูก่อนให้อยู่แล้วเงินอ่ะ
ฟรีไม่ได้มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วโถรูปแบบเนี้ย
เป็นหมื่นก็จ่ายได้บัญชีเนี่ยพี่เรือง
ใช่ ในบัญชีมีเป็นล้าน
เอ๊ะอีกเกินไปหรือเปล่า
ไม่อ่ะเรื่องจริง เอารูปมาดูก่อน
งั้นก็กดให้พี่ตีฟสักแสนไม่เห็นเป็นไรเลยนะพี่เรืองเนาะใช่ไหมพี่ตีฟ
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
นี่ ปัญหาคือไม่ใช่เงินกู
ไม่ใช่ปัญหาของมึงแต่เป็นปัญหาของกู
กูว่าแล้ว
<laughs>
ไหนอะขอดูหน่อยได้ป่ะแบบว่าปิดหน้าไว้ก็ได้ มาแค่ครึ่งตัว
ไม่ปิดแบบ no censor เลย
จริงเหรอ
พี่ตีฟคนจริงอะดิ
กดอัปโหลดรูปไม่ได้แป๊บนึง ทำไมกดอัปโหลดรูปไม่ได้วะ มาดูผมกดอัปโหลดรูปไม่ได้อะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพออัปโหลดแล้วเป็นอย่างเงี้ย ดูดิ หารูปมันก็ได้
อย่างนี้ถ้าหนูเห็นพี่เรืองอีกหนูก็เอามาขายได้ดิ
นานจังอะ เราโกหกโกเจ็ดโกแปดหรือเปล่า
เฮ้ยพี่อย่ามึนอย่ามึนอันนี้พี่มึนแล้วพี่ตีฟ
รูปนี้มันนานแล้วอ่ะ
รูปใหม่มันกดอัพโหลดไม่ได้อะเป็นอะไรไม่รู้อะ
เมื่อกี้ทำอะไรกันอ่ะ
พี่นั่นมันรูปหนูฮัลโหลอย่ามึน
รูปเก่าครับ
ใช่
เอามีรูปปัจจุบันไหม
เอาแบบรูปเก่ากับคนเก่าไหมล่ะเอาแบบคนเก่าที่ไปยืนนัวกันเอาไหมอยากได้รูปเก่ากับคนเก่าไหม เอาไงถามก่อนเอาไงครับคุณบุญเรือง
เอา
โอเคเอา
เอาครับเอา
ได้
เอาครับเอาครับเอาครับ มีคนนั่งส่ายหัวอยู่ข้างๆด้วยอ่ะเหมือนจะกลัวอะไรสักอย่าง
ใช่ว่าคนที่คนเก่าพี่เรืองบอกว่าหัวม่วง
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
แก้ตัวไหมอะ
อันนี้สนิมเพื่อนกูไอเวน
นี่มันรูปเก่าแล้วอ่ะ
ถ้ารูปใหม่ไม่มีดีพี่เรืองทำตัวดีเกิน
เก่า ไม่มีเลยเหรอ
ไม่ดีหรอก
ปัจจุบันมันไม่มีเว้ยปัจจุบันคือกูรักเดียวใจเดียว
ไม่ช่วงนี้มันไม่มีหรอกช่วงนี้ก็แบบว่ากำลังแบบว่ารักกันไงช่วงนี้ไม่ค่อยมีหรอก
ใช่ป่ะพี่เรืองหนูพี่เรืองคนดี
เดี๋ยวก็มีอีกไม่นานหรอก
ไม่มีครับรักกันตลอด
<laughs> อีกไม่รอแยกกันก่อน
ปานจะ
รอแยกกันก่อนเดี๋ยวก็มี
แดกดัง
เดี๋ยวอย่างไหนก็มีเหรอ
ใช่รอแยกกันก่อนนะครับรอแยกกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มี
โอเคโอเค
โถจันเดอร์หิวข้าวอีกแล้วอะ
ตลกละหนูให้ไปสองจานไปยืนฝั่งนู้นป่ะพี่ตีฟ
ทำไมอะมองไม่เห็นภูเขาเหรอ
พี่เรือง โอ้ย
ฟังเพลงดีกว่า
กระเป๋าคู่ด้วยอ่ะน่ารักไหม
น่ารักน่ารักมีเรื่องน่ารักตลอดละ
อยู่แล้วธรรมดา
ไหนพี่เรียกลองหอมแก้มน้องหน่อยดิ
อืม
เขินอะ
เป็นไงกลิ่นปากหอมปะฮ่า อืม
เขินอะ ขอเราแบบดูดได้ปะ ดูดแก้ม
อืมอืมอืม
โอ้อร่อยเลยอะพี่ตีฟ
เขินหมดแล้วเนี่ย บอกว่าไม่เป็นใคร พี่เหลืองก็น่ารักเหมือนกันแล้วเนี่ย
ธรรมดาครับ แต่เอ้ยแต่ว่าเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น
ดีทุกอย่าง
พี่ชายน้อย
เสียอย่างเดียว
อืม
อะไรอ่ะ
เฮีย
เฮีย
ไอ้ทันเดอร์มึงพูดอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้ยินชัดเลยนะ
ไม่
เอ้าอันเดียวก็รู้เหมือนกันเลยเนี่ย
ไม่ หนูพูดตามพี่ตีฟพอดีสงสัยพี่ตีฟ
อ๋อ
ก่อนเลยอ่ะมึงนำร่องมาก่อนเลยอ่ะ
คิดดังไปหน่อย เอาเหรอ สงสัยหนูความจริงลั่นนะดิ มาเวแบบนี้มันไปเวอื่นได้ด้วยเหรอ
แล้วเดอะทันเดอร์ภูเขาคบกันแล้วเหรอ
ยังครับเขายังไม่ได้ขอเลย
พี่เราก็ขอคบเลยเดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนพี่บุญเรืองเมื่อก่อนอ่ะ
เฮ้ย <laughs> สุดจริง
มันเคยมีภาพมาก่อนแล้วที่แบบว่า
ทำไมอ่ะ
ทำตัวเหมือนแฟนกันนะแต่ไม่ยอมขอคบกันสักทีสุดท้ายก็จากกันไป
เอาเอาอ๋อมันเคยมีตัวอย่างอะเนาะ
โอ้ก็เจ็บเลยว่ะ แต่จำไม่ได้อะว่าคนไหน
ใช่มันมีตัวอย่าง จำไม่ได้ว่าคนไหนจำไม่ได้ครับแต่
เออจำ
มันมีตัวอย่างเรื่องแบบเนี้ย
ใช่เหรอ
เราก็ขอคบเลยผู้หญิงขอคบผู้ชายไม่ผิดหรอก
เอ้ยเพิ่งคุยกันได้ไม่นานตลกละ
ไม่นานแต่คุยยาวเหรอ
ไม่รู้ไม่เจอเลยเนี่ย
อ๋อ ถูกเหรอ อืมไม่รู้อะผมก็พูดไปกันอะ พี่เลี้ยงชอบกินปลาทูปะ
ปลาทูเหรอชอบ
ก็ว่าแล้ววันนั้นนัวยับเลย กินหมายถึงกินยับเลย
อ๋อหมายถึงปลาทูแหละใช่ไหม
ใช่หมายถึงปลาทู จะบ่ายโมงแล้วแก๊งเราไปไหนครับเนี่ย เวลาวันที่แก๊งเราไม่อยู่แก๊งอื่นจะเยอะเป็นพิเศษ airdrop อะ airdrop วันที่แก๊งเราไม่อยู่อะแก๊งอื่นอะจะเพียบ อืม ไม่ข้าวจะมาส่งอะ ไม่เปลี่ยนชื่อเหรอทันเดอร์
เป็นชื่ออะไร
เปลี่ยนชื่อเดวิดดิ ทันเดอร์มาช้าแต่ก็รักภูเขาเด้อเอาดิ
ฮะ อย่ามึน พี่ติ๊บอย่าปั่นหนูขอ
<laughs> ฝันอะไรฝันอะไร
ปั่นประสาทหนูเนี่ย พี่ถ่ายอะไร แล้วพี่บังอะหนูไม่เจอพี่บังเลยเนี่ยพี่ติ๊บไม่เห็น
เดี๋ยวก็มาแล้วอีกไม่นานหรอก
เลย
อีกไม่นานเดี๋ยวก็มาแล้ว
พี่ปั่นหนูอีกคนแล้วมั้งท้อเลยวะ
ตีฟเรื่องช่างเป็นไงบ้าง
เฮ้ยพี่ว่างมากเหรอ
อะไรนะ
เรื่องช่างเป็นไงบ้าง
ว่างมากเหรอฮะ
เรียกช่างคนไหนอ่ะ อ๋อ
เเนี่ยที่มีเรื่องกับพี่บัง
อ๋อตีเหมือนเดิมเลยพี่ก็เจอก็ตีไปเลย
เมื่อวานเห็นเขาเข้ามาคุยแล้วไม่ใช่เหรอ
เขายังไม่คุยกันเลยเนี่ย
ไปเขามา
ทันเดอร์จะปลอมทวิตทำไมเนี่ย
พี่อย่ามึน
เออ ดีคำคมของธรรมชาติ ทันเดอร์ไม่ทะเลแล้ว นี่ ที่มันยาวไปวะ เชื่อแม่งยาวไปวะ
พี่ชายครับ
ไอ้เหี้ยแม่งยาวไปวะ
เปล่าครับผม จะซื้อไอ้นี่เขาต่อซื้อเหล็ก
หาสั้นๆก่อน
อะไรนะครับ มีครับ
ฮัลโหลพี่ตี
ผมก็เลย ว่าไงเนาะ
นี่ดีกว่ารักป่ารักเขารักเดอด้วยไหม
รอพี่ทำอะไร โอเคพี่ ยังไงมีรถบอกผมนะ ถ้าพี่มีรถ
พี่มึนปะเนี่ย พี่ว่างมากเลยเหรอ
เราเป็นอะไร เราเป็นอะไร
พี่ว่างมากเลยเหรอพี่ติ๊มถามจริง
เราเป็นอะไรเนี่ย
รอคนอื่นเข้ามาแล้วปั่นได้ไหมเว้นหนูไว้คนนึงได้ไหม
เอา
ไปปั่นพี่เรืองเรือง
เราเป็นอะไรเนี่ย
ถือว่าหนูขอ
เขาไม่อยู่เราเป็นอะไรเนี่ย เราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเราจะคิดมากทำไมอ่ะ
เผื่อเพื่อนเขาอยู่ไง
เอาถูกไหมเราไม่ได้เป็นอะไรกันดิเราบอกอยู่
แต่ที่จะไป
เออ
airdrop ไหม
เออ
ไปครับไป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 
ไปทุกวัน
เราไม่โอเคเหรอเนี่ย
เออหนูไม่ได้พูดอะไรโอ้พี่ก็เนาะ
อ้าว รักป่ารักเขา
พรมาช้าแต่รักทันเดอร์
รักเดอร์ด้วยไหมผิดตรงไหนอ่ะ
โคตรมึนนะพี่จี๊บหนูขอร้องอ่ะ พี่เรืองช่วยหนูหน่อยถ้าพี่ช่วยหนูหนูอยู่ฝั่งพี่เลย
โอเคได้เลยพอมาช้าแต่รักทันเดอร์เด้อ
แค่นั้น โอ๊ย
เอ้ยพี่พูดผิดพรเองเดอร์ถึงมาช้าก็รักทันเดอร์โอ้โห
โอ้พี่จี๊บ
พี่เลือกจำไม่ได้ได้ไงวะ
พี่ขอร้องพวกพี่อย่าปั่นหนูได้ปะหนูเป็นพี่ love น้อง love กัน
อ๋อ
เป็นปี้ฟอง
เสียเหมือนนะคุณจ้ะตรงไหน พี่จอนทันเดอร์มีแฟนใหม่แล้วอ่ะ
มานี่ครับพี่จอนพี่เลิฟ
อะไรวะ
ทันเดอร์มีแฟนใหม่แล้วทันเดอร์บอกเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
คิดถึงจังเลย
เดอร์อีกแล้วเหรอเดอร์มีแฟนชื่อภูเขา
ฉลอง ฉลอง
ไม
อีกแล้วเหรอ
ใช่ทันเดอร์บอกฉลองฉลองเลี้ยง
่
ฮะ
ข้าว
พี่เลิฟ
เดอร์ เดี๋ยวนี้คือไม่เจอกันคือที่หายหน้าหายตาเคยมีแฟนใหม่ถูกไหม
ครับรักพี่จอน หนูทักหาพี่จอนพี่จอนตอบหนูปะ
ตอบ
ไม่ตอบ
ไหนข้อความ คือข้อความพี่ไม่มีพี่ข้อความ
ไม่มี
โนน
เราเลยนะเอาจริง
หนูทักหาพี่จอนตลอด
ไม่มีครับไม่มีนะครับพี่บอกก่อน
หนูบอกคิดถึงพี่จอนนะอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มี
หนูทักใหม่หนูทักใหม่
โกหก
อาหารแค่นี้พอไอ้ดอกพออยู่มั้ง จะได้ไม่ต้องกิน
สุด
ยังไงก็สลบลูกบ่ายไม่รอด
คืนปะ
เฮ้ยแต่รอบนี้
ขึ้นอันนี้ขึ้นแต่
โอ้
ผมมี
ไม่ต้อง
หนูทักตลอด
ปืน
เดี๋ยวนี้พูดตรงๆมีแต่ไอยูทักพี่ตรง
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
บอกให้
ไม่หนูทักหาพี่ตลอดแต่พี่ไม่ตอบหนู
จบแล้วหมดแล้วดูดิ ไอยูมารู้จักทีหลังก็จังแบบทักตลอด ก็เข้าใจ ว่าแฟนเรามันก็ต้องดีกว่าพี่อยู่แล้ว
ไม่โอ้พี่ฟังหนูก่อน
ว่าตี
พูดดีๆทันเดอร์บอกทันเดอร์ผมไม่ใช่แฟนทันเดอร์ผมไม่ใช่
ว่าแต่แฟน นั้นเลยชื่ออะไรน้อง
โอ้พี
แฟน
ออนมาช้าแต่รักทัน
่
ภูเขาเหรอ
เดอร์
ภูเขาเหรอ
เออ
ภูเขาปะ
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
รักป่ารักเขารักเดอร์บ้างไหมทันเดอร์พูดเงี้ยพี่คิดเราดิ
โอ้โห เจโด
หนูไม่ได้พูดเลยนะเว้ยพี่
พี่คิดดู
พี่จะไม่รู้ได้ไงชื่อทวิตก็บ่งบอกอยู่ทันเดอร์เลยรักภูเขาก็ไม่รู้
พี่ตีมเขาปั่นโอ้
สรุปชื่อภูเขาไว้ไอ้ติ๊บ
น่าจะใช่มั้ง
น่าใช่แหละ เพราะเมื่อกี้บอกรู้ได้ไง ไหนไหนเอาตัวเอามาแนะนำดิเอา
เนี่ยทันเดอร์พูดกับผม ทันเดอร์พูดกับผมอย่างเงี้ย
ภูเขามาแนะนำดิ ผ่านเปล่าถ้าไม่ผ่านเก็บตังค์นะบอกก่อน
ทันเดอร์บอกว่าทันเดอร์ไม่ใช่ทะเลแล้วทันเดอร์มีภูเขาที่บ้านทันเดอร์พูดผมอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ
หนูไม่ได้พูดเลยนะว่าพี่ตี
พี่จอคิดว่าไงวะ
เดี๋ยวนี้เป็นสายรักธรรมชาติแล้วเหรอเนี่ย
เออคำผมโคตรเยอะทันเดอร์เดี๋ยวนี้
เออเฟี้ยวดีว่ะเฟี้ยวดีว่ะ
พี่ตีก็พูดมั่วแล้วพี่จอนก็อยู่กับพี่ตีว่าเชื่อกันไปได้
เกิน ไม่ได้ไม่ต้องเดี๋ยวนี้เราลืมพี่แล้วพวกพี่แล้วพี่ใจพวกพี่พูดว่าอะไรอ่ะ
หนูหนูทักพี่ตลอดหนูกอดพี่ถ้าหนูเจอหนู
ก็ไม่ว่ากันก็ไม่ว่ากัน
เปิดเป้ากัน
ดู
แล้วพี่ยังไม่เห็นคิดถึงหนูมากเลยพี่จอน
ตัดพอแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่า
แบบนี้หนูก็น้อยใจนะ
ไม่ต้องมาน้อยใจคนน้อยใจคือคนที่อยู่ตรงนี้นี่
เฮ้ย
โพสละ เจ้าวะ
อย่างนี้ทันเดอร์ก็ไปยืนลานสเก็ตแล้วดิงานนี้
ใครจะไปลืมพี่ได้ลง
โอ้ไอ้ใช่เหรอไอ้กากีดังเหรอเนี่ย
ลานสเก็ตอะไร
เออ
ใช่เหรออ่ะนี่เราคนใกล้ตัวเลยเนี่ย
อะไร
อ่ะนี่เรามีแฟนใหม่อยู่กากีดังใช่ไหม
ไม่จากที่อยู่ข้างล่างคน
หนูไม่ใช่แฟน
ก็เข้าใจก็ต้องการไต่เต้าไปข้างบนถูกต้องคนเราต้องอยู่จุดที่สูงกว่าเดิมไหม
เรามันก็ต้องขึ้นไปข้างบน ปกติโดนไต่เต้าตลอดเหรอ
พี่จอน พี่หนูจริงปะเนี่ย
ไอ้ผมพูดอะไรไอ้ติ๊บ พี่อย่าเล่นพี่อย่าเล่น
พี่พูดจริง
พี่อย่าเล่นไอ้บ้า
เดี๋ยวนี้พวกพี่เป็นคนแบบนี้เหรอ
ไม่เราเล่นเราเล่นค่ะไม่ว่าแต่ใครอะว่าแต่ใครเอามาแนะนำสิ
ใครอะไร
แฟนเราไง
ภูเขาไงภูเขากากินังอ่ะ
เอาคนคุยก็ได้อะถ้าไม่ใช่แฟนก็คนคุยอะเอาคนคุยมาแนะนำดิ
พี่งงปะ
เขาไม่อยู่
ลูกลูกเขยเป็นไอแดงแต่ไอแดงเป็นเพื่อนภูเขา
ลูกเขยเป็นไอแดง ไอแดงเป็นลูกเราเหรอ
ลูกเขยลูกเขย
ลูกเขยเดี๋ยวแล้วไอแดง
ก็ง่ายๆทันเดอร์มีลูกกับภูเขาแล้ว
ลูกของทันเดอร์เหรอ
จริง
พี่เขามาขอเป็นลูกไงฮันนี่อ่ะ
แล้วลูกทันเดอร์ชื่ออะไร
ฮันนี่
มีสองวันนี้มีแข่งครับ
ฮันนี่
ใช่
ฮันนี่ฮันนี่
ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ไม่ใช่
ฮันนี่แฟนแดงไง
ฮันนี่ฮันนี่อันนี้
ฮันนี่ที่แต่งเสื้อสีแดงๆวันนั้นหน้าที่อยู่หน้าไม่นาน
เขาอยู่มานานยังฮันนี่
เพิ่งมาพร้อมๆกับอันนี้ปะไอแดงอ่ะ
มากเนี่ย ประมาณนั้นแหละ
ใช่เหรอ
เขามาตอนดึกอะพี่จอนมาเช้าอะคงไม่เจอ
อ๋อ ลูกเรา แล้วไอ้แดงก็เลยเป็นลูกเขยเรา
ใช่
เอางี้เอาลูกเรามาให้พี่จอนเอาลูกเรามาคบกับพี่จอนดีกว่า
แต่
บอกให้เลิกไอแดง
เพื่อนของแฟนเราเท่ากับไอ้แดงคบกับลูกเพื่อน
ใช่
เฟี้ยวว่ะ
มันนับญาติยากอะเอาลูกเรามาคบพี่จอนดีกว่า
เชี่ยงงหนักเลยทีเนี้ยหนักเลยอ่ะ
เฉยฝนหยุดสักทียืนฟังเสียงฝนตั้งนาน
โอ้น้องมันหยุด10 นาทีเท่านั้นแหละเดี๋ยวมันก็ตกไป40อีก40 นาที
ฝนมันตกไว
นี่ไงก็เราเข้าประเทศไงเลยตกแบบเข้ามาพวกเราพวกพี่ไงก็เลยตกปกติเราไม่มาบอกใช่เราเข้าตลอดแต่ไม่มาพวกพี่พี่ก็เข้าใจ
หนูก็อยู่นี่ตลอด
ถูกไหมตีป่ะถูกไหม
เลย
น่าคิดน่าคิด
จริง
ไม่เสียใจนะรักรักเข้ากัน
ไม่ต้องรักเท่ากันรัก
เรื่องเศร้า
รักภูเขามากกว่าก็เข้าใจ มันเก่าแล้วติ๊บ น้อง
ก็พี่เป็นทะเล
สืบไม่ใช่เขา
ใช่เป็นทะเลไม่ใช่เขา
เห็นปะทันเดอร์พูดเองเลย
ดูดิดูดิดูดิ
เสียน้อยใจว่ะ อยากกินข้าวอีกสัก10 จานไม่รู้ทันเดอร์จะเลี้ยงป่ะ
โอ้พี่ติ๊บ
อ๋อเสียใจแล้วหิวไอ้ติ๊บเป็นอย่างนี้แหละเสียใจแล้วหิวคนปกติ
หนูก็เสียใจหนูหิวเหมือนกันนี่พี่ไม่รักหนูอ่ะ
เราไม่รักพวกพี่เราไปรักภูเขา
โคตรจะรักเลย
ถูกอ่ะ
โคตรจะรักภูเขาบอ
แต่เลิกกับภูเขาไหม เอาไหม
ฮะพี่อยู่กับหนูหรือเปล่าพี่ไม่สนใจหนู
นี่ไงก็เนี่ยอยู่ร้านเขียวด้วยกันหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าเลิกกับภูเขาไหม
หนูไม่ได้คบกับเขาหนูจะเลิกกับเขาทำไม
นี่ แสบนัก
เดี๋ยว
ได้พี่
เล่นทีเดียวไปกดฟอร์มจก
เอ๊ะก็ไม่ว่ากัน
ช่องแชททวิตแม่งโหดร้ายนะ
จริง
เมื่อวานโคตรสนุกเลยตอนช่องแชททวิตอะ
อะไรหนูก็ ไม่ได้คุยกับใครมาตั้งนานแล้วไง
โอ้นานนานเลยใช้คำว่านานเหรอเนี่ย
นาน
เอาก็น้องพี่ไปมีใหม่ไวกว่าหนูอีกปะ
โอ้ย น้องพี่มันก็เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
หนูก็เป็นของหนูแบบเนี้ย
ถูกหนูก็ตามมันไปเหมือนกันติดๆเลยแหละ
หรือจะให้ดูเป็นของภูเขาเหรอ
ไม่